ครับนะชู โอ้ย เอาแชร์ไปแชร์ไปก่อนคนดูเยอะๆเร็ว เดี๋ยวพี่เสือกำลังมาพี่เสือกำลังมา เดี๋ยวเราจะมาดูครับ ว่าพี่เสือคิมเขาออกหากินตอนคืนเปล่า มาแล้ว มาคุยกับพี่เสือ เราทักทายกันหน่อยก่อนชก อย่าเสียงดังเนี่ยเดี๋ยวเสือตื่น สวัสดีครับเสือ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผมโอ้
อ๋อพี่กำลังจะนอน
พี่
ครับผม
อ๋อเสือเงียบใช่ไหมครับเนี่ยเสือเงียบใช่ไหมครับ
เสือ ซุ่มอยู่ครับตอนนี้
โอ้โหเสือซุ่ม ซุ่มดีๆนะผมดักยิงล่วงได้นะ ออกมาแลกกันนะพี่เสือนะแพ้ชนะคือพี่น้องกันเหมือนเดิมก็
ครับผม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่ผมอยากวัดหมัดกับพี่เนี่ย พี่พร้อมไหมเนี่ย
พร้อมครับผมพี่เพื่อนเรา
ห้ามป่วยห้ามตายนะบอกถ้าตายอะตายได้แต่ห้ามป่วยห้ามมาเป็นอะไรนะพี่พิการก็ต้องมาชกนะ FC เขาก็รอดูคู่เรานะพี่นะก็เต็มที่เนาะ
ครับผม
ก็ใส่กันให้ครบสัก1,000 หมัดดีกว่ามั้งเรา5 ยกมันจะพอ1,000 หมัดเนี่ย แต่ผมไม่ดีแน่นอนพี่ เต็มที่พี่
ครับผม ครับครับครับ
ใส่ผมเจ็บๆนะ เจ็บเจ็บเลยนะโหดๆนะพี่นะ
เออ
โอเคนะ
ได้ได้โอเคครับ
โอเคพี่ผมรบกวนแค่นี้ครับพักผ่อนเยอะๆพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ